ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะพี่หมอจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของคุณนะคะ มีอะไรบ้างและมีเรื่องอะไรบ้างนะคะค่ะ บอกก่อนว่าการรับชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พลังงานของไพ่ชุดนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมด 10 ใบนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยค่ะ พลังงานของไพ่ใบแรกบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ ครั้งยิ่งใหญ่ของคุณก็ขึ้นไพ่6ถ้วยหมายถึงความรักความอบอุ่นก็แล้วกัน แปลว่าสำหรับคนโสดเนี่ยจะมีเรื่องดีๆเข้ามา คุณจะได้พบรักเจอเนื้อคู่นะคะ อาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังแล้วนะ คนโสดเนี่ยบอกเลยว่าเจอแฟนเจอคนรักเห็นไหมขึ้นไพ่อัศวินถือถ้วยมาด้วยนะคะ แปลว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์จะชัดเจนมากขึ้นนะคะ บอกแบบนี้เลยนะคะ มาดูใบที่3ว้าว วันนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณไพ่บ่งบอกถึงพลังงานเกี่ยวเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็แล้วกันนะคะสำหรับคนไหนความรักความสัมพันธ์เหมือนจะไปได้ไม่รอดไปได้ไม่ดี คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณจะได้ move on ได้เจอคนที่ดีแล้วก็ดีต่อใจสำหรับคุณนะคะสำหรับคู่ไหนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ มีแบบการปรับความเข้าใจ มีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะ ถือว่ามีโอกาสที่จะเดินหน้าไปได้ดีและดีมากๆนะคะมาดูสำหรับใบที่4ไพ่อยากบอกอะไร เห็นไหมขึ้นไพ่8ถ้วยนะคะ แปลว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคมากมาย บางคนก็อาจจะเจอความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเนาะ เจอความรักที่แบบบางครั้งก็มีอึดอัดใจบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่มาณวันนี้คุณจะได้พบรักใหม่นะคะ หรืออาจจะได้ปรับความเข้าใจกับคนรัก มีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้น ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นหวานแหววกันมากขึ้น แล้วก็รัก แล้วก็ in love กันมากขึ้นนะจ๊ะ มาดูใบที่5ใบที่5เห็นไหมแนบแน่นเลยอ่ะ วันนี้ไพ่ชัดเจนมากเลยนะ เปิดมา5ใบมันแบบพลังงานการเปลี่ยนแปลงของคุณจะเป็นเรื่องความรัก ก็แบบว่าจะมีความรักที่ดีแล้วมันว้าวแล้วมันดีต่อใจมากๆนะคะสำหรับที่บอกไปนะคะ มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามามากมายสำหรับคุณเลยจริงๆ ผู้ชายคนนี้จะเข้ามาหรือผู้หญิงคนนี้จะเข้ามาแบบค่อนข้างที่จะทุ่มเทหนักแน่นกับคุณเลยทีเดียวนะ เห็นไหมจับมือแน่นเลยผ่านอะไรมาเยอะก็ไม่หวั่นหวั่นจะเดินไปต่อไปนะคะ แล้วก็รักชัดเจนมากขึ้น เขาดูเขาเอาใจใส่คุณ แล้วดูเป็นสุภาพบุรุษและดีกับคุณ แล้วดูแบบเอาใจใส่ดูแล ถ้าเป็นผู้หญิงก็เอาใจใส่ดูแลคุณเช่นกันนะคะ ค่ะ มาดูใบที่6กันเลย ใบที่6พลังงานบอกว่าว้าวนะคะ ความรักช่วงนี้บอกเลยว่ามีเสน่ห์มากๆนะคะ ร้อนแรงมากๆนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยบอกเลย จะมีคนเข้ามาแบบถึง2ทาง3ทางเลยเข้ามาคุยเข้ามาพูด คือช่วงนี้คุณจะมีตัวเลือกเยอะเลยแหละสำหรับคนโสด และตัวเลือกที่เข้ามาแบบดีมากๆก็เลยแบบ ก็รักพี่เสียดายน้องคนนั้นก็ดีคนนั้นก็ได้อะไรประมาณนี้นะมันแบบมันว้าวมากๆนะเด่นโดดเด่นเรื่องความรักแล้วช่วงนี้เหมือนแบบว่าไพ่สองไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่าเจรจาพูดคุยกับใครช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากคำพูดคุณมีเสน่ห์คนจะชอบคุณหรือเข้ามาหาคุณก็เพราะความมีเสน่ห์ของคุณจากคำพูดนี่แหละนี่อัศวินนะคะ of the sword นะคะเนาะ Knight of Swords อัศวินนะคะถือดาบแปลว่าไม่รู้แหละช่วงนี้จะมีคนที่เข้ามาแล้วดูชัดเจนและดูหนักแน่นแล้วเขาดูแบบชัดเจนมากว่าคือคุณคือเป้าหมายของเขายังไงเขาจะวิ่งชนแน่นอนยังไงเขาต้องได้คุณมาอะไรประมาณนี้เป็นแบบโมเมนต์นี้ประมาณว่าไม่รู้ถึงคู่แข่งจะเยอะแต่ไงเขาจะคว้าคุณมาให้ได้อะไรประมาณนี้เขาก็พยายามทำแต้มอยู่เหมือนกันเห็นปะก็ขึ้นไพ่10เหรียญแบบว่าพยายามทุ่มเทคุณทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องความรู้สึกเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเปย์ทุ่มเท support คุณก็เช่นกันขึ้นไพ่10เหรียญแปลว่ายอมทุ่มเทอะรอบนี้ยอมหมดหน้าตักยอมหมดกระเป๋าเลยทีเดียวเพื่อที่จะได้ความรู้สึกดีจากคุณนะคะการเปลี่ยนแปลงของคุณมันโดดเด่นมากๆเลยเร็วๆนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยเห็นปะจะได้พบรักที่ดีแล้วว้าวเขาดีกับคุณมากๆที่ผ่านมาไม่รู้แหละเขาถ้าคนมีแฟนอยู่แล้วบอกแบบนี้ถ้าแฟนไม่ดีแฟนจะปรับปรุงตัวเองดีขึ้นและสำหรับใครที่มีความรู้สึกว่ามีแฟนอยู่แล้วแล้วมันไม่เคย happy เลยแล้วเหมือนแบบอยากจะเดินหน้าเริ่มต้นใหม่คุณก็จะมีโอกาสที่ดีด้วยนะคะคือมันมีทั้งสองทางนะคะให้คุณเลือกหรือตัดสินใจสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วมันดีมากๆมันจะดียิ่งขึ้นไปสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าโดนกดดันอึดอัดใจมาเยอะก็อาจจะต้องตัดสินใจหรือเลือกทางเดินของคุณที่มันมีความรู้สึกว่า happy สำหรับตัวคุณอะไรประมาณนี้นะค่ะมาดูใบที่10ใบสุดท้ายสรุปค่ะผลสรุปว่า Three Knights of the Seven of the Wands นะ7ไม้เท้านะคะแปลว่าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามามีการขยับขยายเข้ามาเรื่องความรักนะแต่3ไม้เท้าพี่หมออาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่อง คุณมีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้เพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ยอมเลือกใครมันจะทำให้คุณแบบไม่ชัดเจนแล้วมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาก็ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีใครที่ดีๆเข้ามาแล้วจะต้องตัดสินใจให้รีบเลือกนะไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าคนนั้นก็ไม่เลือกคนนี้ก็ไม่เลือกไม่เลือกใครสักทีบอกว่าคนที่เข้ามาดีหมดเลยคุณอาจจะต้องเสียโอกาสทุกอย่างไปเพราะฉะนั้นต้องรีบตัดสินใจนะถ้ามีใครเข้ามาแล้วก็คุณจะได้ตัดสินใจและเจออะไรที่มันดีต่อใจมันว้าวมากๆความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครผ่านมาเห็นพลังงานนี้กำลังรอคอยเรื่องความรักดีๆหรือความรักที่มันว้าวที่มันดีต่อใจสำหรับคุณนะคะก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้เกิดขึ้นกับคุณจริงภายใน3วัน7วันนี้ไม่เกินสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็สำหรับใครเข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กันจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย